เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเปีย กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเปีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อ กลับมาพบกับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ มา ย้ายค่ายมานะครับในช่วงเย็นเออมาเล่นเกมนี้กัน บ้านไก่แพ็กเมจิกสายปันนะครับเกมนี้เออไม่รู้เล่นเกมอะไร นะครับช่วงนี้เกมแข็งมากแม่งเป็นทั้งสองค่ายในกลางวันก็เสียแปะมาโอ้โห รอบเย็นมาเติมมาอีก หนึ่งพัน กับเศษสี่สิบบาทนะครับเออเกมนี้ลุ้นเอานะครับเพราะถ้าเข้าฟรีนี่คุ้มเลยเกมนี้จ่ายโหดมาก นะครับแต่ว่าเป็นเกมสายปัน พี พี ไงนะครับมีไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่เกม พี พี นี่ซื้อซะส่วนใหญ่อ่าทุนพันกับเศษสี่สิบจะเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี และก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆค่ายละสี่เกมเออเจ็ดรอบไอสัตว์ตื่นขึ้นมาแหกกีตาปั่นสล็อตได้เลยนะครับแต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆถ้าเขาใช้สล็อตนิดนึงสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญทุนนะสำคัญสุดเลยอ่าเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะจ๊ะคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดเรียบร้อยแล้ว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  <laughs> มา เนี่ยครับ สายปั่นเออลองเล่นสายปั่นดูหน่อยนะครับเกมนี้ก็น่าสนใจแต่ข้อเสียมากๆคือฟรีนะครับฟรีเกม ลงยากชิบหายเกมนี้เออนะครับโอ้แต่ถ้าลงทีก็มีเฮียเพราะว่าวายโหดเกมนี้นะครับขอให้วายออกสวยๆนะเออบ้านไก่อะมันจะมีตัวคูณเพิ่มเข้าไปแล้วส่วนใหญ่เกมนี้ ตัวแพงออกบ่อยมากๆนะครับเดี๋ยวตามดูเลยนะครับเดี๋ยวปรับ bet bet สิบหกเลยนะครับร้อยหมุนไป นะครับ bet สิบหกนี้ก็ดูดีที่สุดแล้วเกมนี้นะช่วงช่วงหลังนะ เคย bet สิบหกก็แตกเป็นหมื่นเลยนะเออโหดจัดเลย แต่ข้อเสียคือฟรีเนี่ยอื้อหือโอ้โบนัสออก ไข่ลงยากมากเกมนี้ โอ้รอส่งนะวะ เป็นไงบ้าง ตอนเที่ยงไอ้ห่าเจ๊งไอ้แปะมาไม่เป็นท่าเลยกู เดี๋ยวรอบหน้ามึงเจอกูแน่แปะอ่ารุ่นแรกรุ่นแรกมัก ลงยากนั่นไงผ่านไปแล้ว เป็นซะอย่างนี้ นอน รอบนอกนี้ไม่ต้องไปหวังเลยแพ็กเมจิก ทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะปั่นหรือว่าจะซื้อ นะครับ ลุ้นฟรีเอานะครับ แตกนอกยากค่ายแพ็กเมจิกเออนะครับถ้าสายปั่นกูแนะนำไปเล่น พี จี ดีกว่ามาจองนับผีนะครับกำนันหญิงอะไรเงี้ย กูไก่ม่วงคูณสามไปสิบสี่ แต่แม่งรอบนอกจ่ายจ่ายแพงไงเออนะครับค่ายแพ็กเมติก สี่สิบแปด เหลือเจ็ดร้อย รอบนอกนี้เหมือนเราเบ็ดทิ้งอ่ะเกมหานี่ไอ้สัตว์ สิบเอ็ดบาท สิบเก้าโอ้โหลุ้นฟรีหนึ่งรอบตอนนี้ ต้องอดทนนะครับแนะนำเบ็ดสูงๆทุนหนักๆอ่ะเออมีเฮนะครับทุนแบบสักแบบกูที่เอามาได้พันหนึ่งอ่ะนะครับ อย่าให้มันน้อยเกิน นะครับร้อยสามหกอะไรเมื่อกี้ โอ้แป๊บเดียวจะห้าสิบหมุนแล้ว หายไปสามร้อยตอนนี้ ปรับเบ็ดดีกว่าเว้ย สักเบ็ดสิบแปดนะมาเคาะมือ อ้าวลุ้นรอบสองลงไหม เอ้าโอ้โห ฟรีมาแล้ว หล่นซะสวยด้วยนะครับเหลือหกร้อยสองหนึ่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 งเฮ้ยหนึ่งโอ้โหไอสัตว์ สองใบ ดอกเดียวนะครับไก่ตัวแรก สิบหมุนมานะครับเพื่อนๆ ขอร้องวาย ให้ออกเยอะที่สุด ดอกสอง อ้าวว้าว ดอกสาม อ้าวเฮ้ย เฮ้ยวายอ่ะ ห้าหมุน โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โอ้โหความเกลือเริ่มมาเยือนโอ้โหดูดิ โอ้โหถามจริงวายยังไม่มาสักดอก โอ้โหแม่งเอ้ยไอ้ทรราช งามไส้แล้วกู โอ้โหมาดอกสุดท้าย โอ้โหส้นตีนยี่ไป ร้อยสิบบาท เข้ามาเพื่อกูเคาะนอกยังแตกแรงกว่านี้ โอ้โหวิบแล้วกูไอ้สัตว์โดนเบ็ดเลย โอ้โหแล้วแม่งเข้ายากด้วยเกมนี้เผลอๆอาจเจอแค่ช็อตเดียวล่ะฟรีเกมอ่ะร้อยเก้าแปดแม่ง วิบแล้วกู ปั่นแม่งเลย โอ้โหแม่งเอ้ยรับไม่ได้เลยร้อยสิบบาท ดูดิ เหมือนเบ็ดทิ้งอะรอบนอกอะ กูไม่รู้จะแก้ปัญหาไงดีวะเกมนี้ เรื่องฟรีเกมนะ สี่ร้อย สามร้อย <coughs> ลงหน่อยพวกยี่สิบสี่ไม่มา บันไลแล้ว ได้กินตุตุเรื่องความเกลือแล้ว ร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยห้าสิบสอง ร้อยยี่สิบแปด ลงหน่อยเถอะพวก กูไหว้ละ ลงหน่อย โอ้โห ไอสัตว์เป็นไข่นก เออ เป็นไข่นกกระทา กูจะเอาไข่ไก่ โอ้โห ไม่รอดว่ะ แปดบาทสุดท้าย แม่งขอให้หมด สองบาท เอาไม่พออีกไอสัตว์ เออ อย่าให้เหลือแม่งได้แดงเดียว วันนี้เป็นเหี้ยเลยเนี่ย ลืมไหว้พระไหว้อะไรหรือเปล่าวะกู โอ้โห ตอนเที่ยงก็เจ๊ง ตอนเย็นเจ๊งอีกกับเกมส้นตีนนี้นะครับ โอ้โห ไอ้ไก่ทรราช ทเวนตี้เฮา ค่ายแพ็กเมติก โอ้โห ฟรีเกมลงแล้ว เบสิบแปดสวยด้วย แต่แม่งจ่าย โอ้โห โคตรทุเรศรับไม่ได้เลยร้อยสิบบาท แม่งเดี๋ยวพรุ่งนี้กูแก้มือหนักๆนะครับ คอยดูนะครับ กูเติมให้หนักเลยนะครับ เดี๋ยวมายับแค้นกันอีกรอบ ไอ้สัตว์วันนี้เสียไปสองพันนะครับ ทั้งกลางวันแล้วก็เย็นเลย โอ้เกมนี้นะครับ ข้อเสียเลยคือเรื่องฟรีเกมนะนะครับ และวันนี้ไม่รู้เป็นห่าอะไรแม่งวายออกแค่ตัวเดียวดอกสุดท้ายมันเกินไปไง นะครับ ตั้งแต่เล่นแพ็กเมติกมากูไม่เคยเน่าขนาดนี้เลย ในรอบนี้เน่าสุดแล้วสำหรับเกมนี้ไอสัตว์บ้านไก่มีพี โอ้โห เหลือยี่สิบหกสตางค์ โอ้ย เกลี้ยงตูด อ่ะ เกมมีได้มีเสียนะครับเพื่อนๆ เออ นะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับ ได้ก็ได้หนัก เสียก็พอประมาณนะครับ เออ ทุนพันหนึ่ง ถ้าทุนก็สองพัน โอกาสแก้ตัวยังมีนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ทุนด้วย อ่า เป็นหลัก อ่ะ ก็ก่อนจากไปนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ